ครับเราจะมาดูโชว์กันนะครับที่คิสเนียนะครับโอเมว์เรจะลงกับทว์่อ ยื้อหลายยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงละครทิศตนเนี่ยการแสดงที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้คือ การสแสดงละควรวทีเรื่องเรดิเตอร์เมอร์เมดเรื่องร้อยประจุไทยเพื่อสร้างสรรค์วัฒนธรรมการคงการแสดงที่ดีขอให้ทุกท่านงดการใช้เครื่องมือตื่อตาทุกชนิดเนื่องจากสัญญาณโทรศัพท์และแสงสว่างจะรบวกวนการทำการแสดงงดรับประทานอาหารและเครื่องดื่มภายในโรงละครแ,และงดใช้แปลงในการบันทึกภาพขอบคุณครับเล d ี้แซนด์เชน e มดเบิร์ลทัมชินตาเนียเทอร์ We proudly present the little moment from Acting Academy of Designers. Before the show begins, please turn off your cell phone or any communication device which will cause distraction to our actors and actresses. Please do not use any flash devices to capture a picture during the performance. Lastly, having a meal and a break during the show is prohibited. Your time cooperation is greatly appreciated. for the unlikely event of an emergency. Please take a moment to locate the nearest exit to you. And now, sit back, relax, and enjoy the show. หากทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญดำดิ่งสู่ใต้ท้องทะเลลึกไปพบกับเหล่าเมื่อสาวแต่งสวยขอเตรียมปรบคือต้อนรับเริ่เติ้ลเมอร์เด 아.